สวัสดีครับ วันนี้ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของตรีโกณมิตินะครับ เกี่ยวกับสูตรนะครับ สูตรของ ผลบวกและผลต่างนะครับของมุมนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ ก็ขอเน้นแค่3 สูตรก่อนนะครับ3สูตรก่อนนะสูตรสำคัญ3สูตรนะครับ สูตรเบอร์1นะครับคอสผลลบนะครับ สูตรเบอร์5ครับ ไซน์ผลบวกนะครับแล้วก็ สูตรเบอร์7ครับ แทนผลบวกนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือเนี่ยก็สามารถ adapt ได้จาก สูตร ที่เราจำนะครับ3อันนี้นะครับ อย่างเช่น อันที่2นะครับเราก็จะจำได้ว่า คอสนะครับมันมีเครื่องหมายที่ต่างกันนะครับโดยตัวสูตรของมันยังเป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่าให้เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับเช่นคอสผลลบนะครับก็จะเท่ากับ คอสคอสบวกไซน์ไซน์นะครับ ส่วนถ้าเป็นผลบวกนะครับก็จะเห็นว่าเครื่องหมายมันเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าไซน์เนี่ย นะครับ เครื่องหมายมันตามกันนะครับ ทั้งสองตัวนะครับเครื่องหมายมันตามกัน แทนก็ ให้ไปจำมานะครับข้างบนเป็นบวกนะครับข้างล่างเป็นลบนะครับ ส่วนอีกตัวเนี่ยถ้าเราใส่เครื่องหมายที่เปลี่ยนไปก็จะ กลับเครื่องหมายนะครับทั้งคู่นะครับ ถ้าเราจำ3ตัวนี้ได้เราก็จำได้แล้วประมาณ6ตัวนะครับสามารถ adapt ได้อีก3ตัวนะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสูตรอื่นๆที่ adapt มาจาก3ตัวนี้นะครับหรือ2ตัวนะครับสำหรับเบอร์1และเบอร์5นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปถัดไปนะครับว่ามัน adapt กันยังไงนะครับ เมื่อเราจำสูตรได้นะครับให้ไปท่องกันมานะจำกันได้ว่า cos คือ cos cos sin sin นะครับ sin sin cos cos sin นะครับ tan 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 นะครับ1ลบ tan tan นะครับ ที่ต่างว่าเราจำได้แล้วนะครับลองไป ทำโจทย์ดูนะครับ เช่น ตัวอย่างที่10นะครับข้อ1 คอสผลลบครับคอสผลลบก็จะได้ เมื่อกี้นี้นะครับเราจำมาแล้วว่า คอสนะครับคอสผลลบนะครับ ก็จะเท่ากับ คอสคอสนะครับ บวกไซน์ไซน์นะครับคอสมีเครื่องหมายที่เปลี่ยนไปนะครับ ต่อมาเราก็ แทนค่าเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวเดียวกันนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับสามารถ ใช้สูตรได้นะครับก็จะได้คอสนะครับ3พายส่วน4นะครับลบพายส่วน3เท่ากับ คอส3พายส่วน4นะครับ คูณคอส พายส่วน3นะครับบวกกับไซน์3พายส่วน4คูณกับไซน์ พายส่วน3ครับ ก็จะได้นะครับ คอส3พายส่วน4นะครับคอสที่ส่วน4นะครับก็จะมีค่าเป็นรูท2ส่วน2ครับ แต่ว่าอยู่จตุภาค3พายส่วน4เนี่ยอยู่จตุภาคที่2นะครับ ดังนั้นมีเครื่องหมายเป็นลบครับคอสจตุภาคที่2มีเครื่องหมายเป็นลบนะครับ คอสพายส่วน3นะครับ คอสส่วน3เนี่ย มันอยู่สูงนะครับ มันอยู่สูงมันก็ต้องมีค่าคอสเป็นน้อยค่าคอสน้อยนะครับก็จะได้1ส่วน2นะครับอยู่จตุภาคที่1ก็เครื่องหมายเป็นบวกครับ ต่อมาไซน์3พายส่วน4นะครับ ไซน์3พายส่วน4ก็มีค่าเป็น รูท2ส่วน2นะครับแล้วก็อยู่จตุภาคที่2นะครับค่าไซน์มีค่าเป็นบวก ไซน์พายส่วน3นะครับก็ต้องกลับกับค่าคอสนะครับได้ รูท3ส่วน2นะครับ สุดท้ายคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ ลบรูท2นะครับบวกรูท6หารด้วย4นะครับ ตามนี้นะครับต่อมานะ นอกจากนี้นะครับเราสามารถย้อนสูตรได้ด้วยนะย้อนสูตรอย่างเช่นตัวอย่างข้อ2นะครับ ตัวอย่างข้อ2นะครับ ย้อนสูตรได้นะ ข้อ2เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็น sin cos cos sin นะครับ มันน่าจะเป็นสูตรของ sin นะครับถ้าครูเขียนสูตรของ sin นะครับ sin เครื่องหมายตามกันครับ sin อัลฟาบวกเบต้าครับเท่ากับ sin อัลฟา cos เบต้าครับ บวก cos อัลฟา sin เบต้าครับ เราสามารถย้อนสูตรได้นะครับ จะเห็นว่า ไอ้ทางขวาของสูตรเนี่ยก็คือตัวโจทย์เลยนะครับ ดังนั้น เนื่องจาก พายส่วน9นะครับตรงไซน์พายส่วน9เนี่ยเราไม่ได้ท่องไม่ได้จำมาด้วยนะครับแล้วก็พายส่วน18เนี่ยก็ไม่รู้ค่านะครับเลยต้องทำการย้อนสูตรนะครับ เพื่อมันจะบวกกันได้และหาค่าได้นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าครูใส่เนี่ยอัลฟาก็คือพายส่วน9นะครับ ส่วนเบต้านะครับก็คือพายส่วน18ดังนั้นครับ ถ้าครูลองแทนสูตรดูจะเห็นว่ามันคือโจทย์เลยนะครับ มันคือตัวโจทย์นะครับ งั้นครูลองมาคิดเลขทางด้านซ้ายดูนะครับ คิดเลขทางด้านซ้ายดูนะ มันได้ คอรนอของข้อนี้ก็คือ18นะครับดังนั้นได้2พายบวกพาย นะครับส่วน18หรือ3พายส่วน18นะครับ ก็ เป็นพายส่วน6นั่นเองนะครับ ไซน์พายส่วน6นะครับเป็นไซน์ที่มีค่ายังไม่สูงมากนะครับในวงกลม1หน่วยนะครับ พายส่วน6ยังไม่สูงมากนะครับดังนั้นค่าไซน์จะเป็นค่าที่น้อยนะครับดังนั้นได้1ส่วน2โอเคประมาณนี้นะครับในเรื่องของสูตรผลบวกและผลต่างของ มุมนะครับ นั้น ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับข้อ3ข้อ4นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ สำหรับข้อ3เนี่ยก็ ครูแนะนำนะครับว่าให้ใช้ sin 45 นะครับลบ 30 ดูนะครับ หรือ อีกอันหนึ่งก็คือ cos นะครับ 45 บวก 30 ดู ลองไปแทนสูตรกันมานะครับ ข้อ 4 เนี่ย ครูแนะนำให้นะครับว่าเป็นแทนนะครับของ มันเป็นส่วน 12 นะครับ ดังนั้นคอรนอข้อนี้อาจจะเป็น 6 กับ 2 ไม่ได้นะครับ 6 กับ 2 4 กับ 3 นะครับลอง 4 กับ 3 นะครับ หรือ 1 กับ 12 นะครับแต่ครูลอง 4 กับ 3 ก่อนนะครับ ปุ๊บ คิดพอคูณไขว้ขึ้นมามันได้พอดีนะดังนั้นครู ให้ใช้ตัวนี้นะครับเราสามารถหาแทน พายส่วน 3 ได้และแทนพายส่วน 4 ได้ ครับลองแทนสูตรกันดู นะครับโอเค